อ๋อหลานเป็นทหารครับ
Son-in-law in the army.
โอเคครับ
ค่ะเชิญค่ะ ไม่สวยต้องลุยงาน ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามรูปเลยค่ะหนึ่งสองสาม
ครับอาหารก็เป็นอาหารส่วนหนึ่งให้พี่น้องเราส่วนหนึ่ง ครับแล้วแต่เขาจะจัดการไปแต่เราก็ถือว่าเป็น
ไม่ซื้อมาบาง
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสถิรพัฒน์ นาคสุขนะครับตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรครับ วันนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์บ้านเรานะครับ ที่ชายแดนนะครับไม่ปกตินะครับ ได้รบกับกัมพูชานะครับ พวกผมนะครับกับกลุ่มนะครับ ก็เลย เป็นทานน้ำใจศูนย์รวมน้ำใจของชาวจังหวัดยโสธรนะครับ รับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับ เพื่อที่จะนำ ของต่างๆนะครับ ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัย และทหารแนวหน้ารั้วของชาติของเราครับ ถ้าใครอยากจะมา บริจาคสิ่งของเชิญได้ที่คุ้มวัดมหาธาตุนะครับ จุดรับบริจาคสิ่งของนะครับ ผมขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ